สวัสดีค่ะ มิวสิกนะคะ แพรวา สุธรรมพงษ์รับบทเป็นหนูแดงค่ะ ด้วยความที่เขาแบบเป็นลูกสาวคนเดียวในแบบครอบครัวที่เกี่ยวกับหนังตะลุงใช่ไหมคะทุกคนก็จะเป็นแบบผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาก็เลยจะมีความแบบเด็ดขาด มีความแบบโตมาแล้วก็แบบมีความเป็นผู้นำกล้าตัดสินใจคอยช่วยเหลือทุกอย่างในบ้านค่ะ จริงๆแล้วหนูแดงเนี่ยมีความชื่นชอบหนังตะลุงเพราะว่าเขาโตมากับสิ่งนี้นะคะแต่ว่าด้วยความที่แบบโอเคเราไม่ได้มีความสามารถเท่ากับพี่ชายเพราะพี่ชายเราเนี่ยก็คือเป็นคนที่แบบเรื่องอะไรเกี่ยวกับศิลปะเนี่ยเขาเป็นคนที่เก่งรอบด้านมากๆเลยศิษย์เอกของแบบว่าพ่อแล้วก็รวมถึงครูคูณที่เป็นเจ้าของของโรงหนังด้วยนะคะเพราะงั้นตัวหนูแดงก็เลยเหมือนมีการนำเรียกว่าความชอบของเราเนี่ยมาประยุกต์กับอีกสิ่งหนึ่งที่เราชอบก็คือเกี่ยวกับเรื่องแฟชั่นค่ะก็เลยมีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นดีไซเนอร์ที่จะนำหนังตะลุงไปสู่โลกค่ะก็จริงๆแล้วตัวละครเราเนี่ยหนูแดงกับเต็กเนี่ยเขาก็จะเคยเจอกันเมื่อตอนที่เขายังเด็กมากๆเป็นความสัมพันธ์ที่เราเคยเจอเขาแค่ตอนเด็กแล้วก็ skip มาอีกทีก็คือมาตอนโตที่เราโตกันแล้วอย่างเงี้ยเราก็เลยเหมือนแบบเจอกันอีกที feel แบบเพื่อนคิดถึงกันไม่ได้เจอกันนานอะไรประมาณนั้นค่ะจริงๆแล้วหนูรู้สึกว่าเรื่องนี้มันมีความเข้มข้นในแง่ของแบบเป็นความสัมพันธ์ในแง่ของแบบว่าทั้งครอบครัวเลยมากกว่าค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่ความสัมพันธ์ของ2ตัวละครแต่มันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างหนังตะลุงกับตัวละครต่างๆด้วยสำหรับสิกเนี่ยไทย PBS เป็นช่องที่มักจะนำเสนอเรื่องราวดีๆทั้งเกี่ยวกับคนไทยหรือว่าวิชาชีพต่างๆอยู่แล้วซึ่งครั้งนี้เราก็มีการหยิบยกภาคใต้มาพูดถึงหนังตะลุงนะคะก็เชื่อว่าหลังจากที่ทุกคนดูเนี่ยก็อาจจะได้รู้สึกว่าได้สัมผัสเข้าใกล้กับภาคใต้มากขึ้นอีกครั้งหนึ่งมาร่วมสนุกไปกับวัฒนธรรมไทยที่ยังคงมีอยู่ณปัจจุบันนะคะ